สวัสดีค่ะพี่ๆมาพบกับกันอีกหนึ่ง อี พี นะคะ ค่ะวันนี้มีพระบูชามาให้ชมกันนะคะ พี่มาชมองค์แรกก่อนเลยค่ะ เป็นพระหน้าปกนะคะพี่ พระหน้าปกค่ะ ขนาดบูชา ห้า นิ้วนะคะ พี่ตั้งหิ้งค่ะ ตั้งหิ้งบูชานะคะ พี่เป็นเนื้อสำริดก้นดินไทยนะคะ พี่พี่ดูก้นค่ะ นี่นะคะ รอบๆองค์พระจะประมาณนี้เลยค่ะ ค่ะพี่ ดูนะคะ ค่ะ เปิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะพี่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะสำหรับพระบูชานะพี่ๆจะมีค่าจัดส่ง หนึ่งร้อย บาทนะคะ ระบบเก็บเงินปลายทางนะคะ จะบวกเพิ่ม หนึ่งร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเป็นโอนเงินสดนะคะ เราไม่บวกนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูรัตนะนะคะ สังกระจายรัตนะค่ะ สังกระจายรัตนะนะคะ พี่หน้าตัก สามจุดห้า นิ้วค่ะพี่ ค่ะ จะตั้งหิ้งก็ได้ค่ะ พี่ตั้งหิ้งตั้งพานได้หมดเลยนะคะ พี่เป็นก้นดินไทยนะคะ พี่ก้นดินไทยค่ะตรงนี้ก็เช่นกันนะคะ เปิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ต่อไปพี่มาชมแม่ชีบุญเรือนนะคะ พี่แม่ชีบุญเรือนค่ะ แม่ชีบุญเรือนนะคะ พี่แม่ชีบุญเรือน ขนาดตั้งหิ้งเหมือนกันค่ะพี่ยิ้มสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เปิดราคาที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ แม่ชีบุญเรือนนี่จะเป็นเนื้อเรซิ่งนะคะ พี่ด้านก้นจะเป็นแบบนี้เลยค่ะพี่ พี่ชมนะ ชมไม่ชอบแล้วทักหาแม่ค้าได้ค่ะสำหรับ ไลน์ และเบอร์โทรแม่ค้าคือ ที่เดียวกันนะคะ ศูนย์หกสอง หกหนึ่งเจ็ด สองหกศูนย์เก้า นะคะพี่ค่ะต่อไปมาชมพระองค์เล็กๆกันบ้างนะคะ พี่สิงห์ค่ะพี่พระสิงห์สิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ พี่สิงห์หลวงพ่อกวยค่ะ ค่ะสิงห์หลวงพ่อกวยนะคะ เปิดราคาที่ เจ็ดร้อย บาทค่ะพี่ค่าจัดส่งปลายทาง ห้าสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นเงินสดส่งฟรีนะคะพี่พระกิ่งค่ะพี่ พระกิ่งวัดสุทัศน์ค่ะ พระกิ่งวัดสุทัศน์นะคะพี่พระกิ่งวัดสุทัศน์ก็เปิดราคาที่ เจ็ดร้อย บาทเหมือนกันค่ะพี่ค่าจัดส่ง ห้าสิบ บาทนะคะพี่ค่ะพี่ชมดูเนาะพี่ชอบตรงไหนพี่ทักได้นะคะพี่ค่ะ นี่นะคะพี่ ค่ะ ต่อไปมาดูกิ่งไพลีพินาศนะคะพี่กิ่งไพลีพินาศค่ะ ค่ะ ค่ะ กิ่งไพลีพินาศนะคะพี่กิ่งไพลีพินาศก็เปิดราคาเท่ากันค่ะเจ็ดร้อยบาทนะคะพี่นี่ค่ะดูชมรอบๆองค์พระนะคะประมาณนี้เลยค่ะพี่ค่ะต่อไปนะคะมาดู หลวงปู่ศุขค่ะ หลวงปู่ศุขนะคะพี่ หลวงปู่ศุขค่ะ หลวงปู่ศุขนะคะหลวงปู่ศุขก็เปิดราคาเท่ากันเลยค่ะเหรียญหล่อโบราณนะคะค่ะพี่ดูนะ ค่ะ ค่ะ มานี้เลยค่ะพี่ต่อไปนะคะพี่มาดูหลวงพ่อจงค่ะหลวงพ่อจงนะคะ หลวงพ่อจงค่ะ หลวงพ่อจงนะคะพี่เนี่ยค่ะ ค่ะหลวงพ่อจงรูปหล่อโบราณหลวงพ่อจงนะคะพี่เปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่ค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ขาค่ะต่อไปมาดูพระปิดตาค่ะพระปิดตาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ พระปิดตาหลวงพ่อเดิมกุวัดพนมรอบค่ะพี่ชมดูนะค่ะ อี พี นี้เปิดที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันนะคะพี่สำหรับพระปิดตานะคะพี่ชมดูค่ะ นี่นะคะค่ะ ต่อไปมาชมดูเขี้ยวเสือไฟนะคะพี่เขี้ยวเสือไฟค่ะ เขี้ยวเสือไฟอันนี้ไม่ทราบหลวงพ่อจริงๆอ่ะพี่พี่ชมดูนะคะ ค่ะแม่ค้าจะหมุนให้นะนี่ค่ะ ค่ะ ค่ะพี่ ต่อไปนะคะพี่เป็นลิงค่ะ ลิงจับหลักค่ะหลวงปู่ฝุ่นนะคะพี่ หลวงปู่ฝุ่น ค่ะ พี่ชมดูนะพี่ชอบพี่ทักไลน์นะคะพี่ศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้าค่ะ add ไลน์ได้เลยนะคะชอบภาคไหนก็โทรมาได้เลยค่ะพี่ add ไลน์ไม่เป็นไม่เป็นไรนะคะค่ะพี่ดูนะค่ะ ต่อไปเป็นพระสมเด็จนะคะพี่สมเด็จค่ะพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ พิมพ์ใหญ่ค่ะพี่ พี่ดูนะ นี่ค่ะดูใกล้ๆเลยนี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะคะนี่ด้านข้างค่ะนี่ด้านหลังอ่ะ นะคะด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะคะ ค่ะพี่ชมดูนะเนี่ยค่ะพี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะคะพี่ค่ะ ต่อไปก็เป็นสมเด็จอีกเช่นกันนะคะสมเด็จวัดระฆังพิมพ์เจดีโยค่ะพี่ เนื้อหาก็แบบนี้เลยนะคะพี่ พี่ชมดูเนาะเผื่อพี่ชอบเปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันค่ะพี่ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่าจัดส่งปลายทางห้าสิบบาทนะคะพี่ ค่ะ ต่อไปมาชมหลวงพ่อแก้วนะคะพี่พระปิดตาหลวงพ่อแก้วค่ะ พิมพ์หลังแบบนะคะพี่ ค่ะ เนื้อหาแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่เนื้อหาแบบนี้เลย ค่ะพระปิดตาก็เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ค่าจัดส่งห้าสิบบาทต่อไปมาดูหลวงปู่โต๊ะค่ะหลวงปู่โต๊ะค่ะ หลวงปู่โต๊ะรุ่นล้อแม็กนะคะพี่ ค่ะ ล้อแม็กนะคะข้างๆเหรียญจะมีจานด้วยค่ะพี่ พี่ดูนะค่ะ เปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทเช่นกันค่ะพี่ค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ค่ะ ค่ะ ต่อไปมาดูหลวงพ่อกวยนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกวยอันนี้เลี่ยมมาแบบนี้แล้วนะคะพี่เลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะค่ะพี่ชมดูนะเนื้อในจะเป็นอัลปาก้านะคะพี่ข้างหลังเป็นหนุมานค่ะปีสองหนึ่งค่ะพี่ ปีสองหนึ่งเนาะถ้าพี่ชอบนะคะเหรียญนี้ราคาเก้าร้อยบาทค่ะค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะคะพี่ระบบปลายทางเนาะทักมาหาแม่ค้าได้เลยค่ะศูนย์ หก สอง หก หนึ่ง เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้านะคะพี่ค่ะต่อไปจะเป็นผงสุพรรณค่ะ ผงสุพรรณเลี่ยมเก่าแบบนี้เลยค่ะพี่ เลี่ยมเก่าแบบนี้เลยนะคะ ค่ะ มองไม่ค่อยเห็นแล้วค่ะเพราะมันเลี่ยมเก่ามาแบบนี้เลยนะคะพี่เปิดราคาที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ค่าจัดส่งห้าสิบบาทค่ะพี่ดูนะพี่ชอบแล้วพี่ทักหาแม่ค้าได้เลยต่อไปมาชมพระปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่พระปิดตาแร่บางไผ่เนี่ยเลยค่ะพี่เสี้ยนก็จะประมาณนี้เลยอันนี้พิมพ์หมวกแก๊ปนะคะพี่พิมพ์หมวกแก๊ปค่ะดูนะค่ะนี่ก้นแบบนี้นะคะพี่ค่ะนี่ค่ะต่อไปมาชมหลวงพ่อทบกันนะคะพี่หลวงพ่อทบวัดชนแดนค่ะนี่ค่ะหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะคะพี่เนื้อหาสวยดีนะคะค่ะเก่าแบบนี้เลยค่ะองค์จริงก็เก่าแบบนี้เลยค่ะค่ะเก้าร้อยบาทนะคะสำหรับหลวงพ่อทบและพระปิดตาและบางไผ่ค่ะค่าส่งปลายทางบวกห้าสิบบาทนะคะพี่ค่ะ